สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ครัวแสนแซ่บ Channel ค่ะ ก่อนไปดูคลิปนะคะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งและกดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ วันนี้นะคะตื่นมาค่ะ ก็รู้สึกหิวข้าวมากเลย ก็เปิดตู้เย็นนะคะ ก็จะมีดอกหอมกับแครอท แล้วก็นึกขึ้นได้ว่า เฮ้ย กินผัดผักดีกว่า งั้นเราก็ไม่รอช้าค่ะ เราก็เอาดอกหอมนะคะ มาล้างน้ำแล้วก็หั่นให้เรียบร้อย ส่วนแครอทนะคะ ก็ใช้หนึ่งหัวเลยค่ะ ก็ปอกเปลือกข้างนอกให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เอามีดที่มันคล้ายๆฟันเลื่อยอะค่ะ หั่นเฉียงนะคะ ความบางก็ขึ้นอยู่กับเราเลยนะคะ จะไม่ใช้เป็นมีดเฉียงก็ได้นะคะ แบบว่ารอยหยักอะค่ะ จะใช้มีดตรงก็ได้นะคะ แต่วันนี้อยากให้แครอทของเรานะคะ มีความสวยนิดนึง แล้วก็ไปเอาหามีดสวยๆมาทำให้มันเป็นเหมือนลูกคลื่นค่ะ ก็หั่นตามใจชอบได้เลยค่ะ วันนี้เป็นเมนูที่แบบว่า อยากกินเมนูนี้แต่คนอื่นไม่มีใครกิน เราก็ทำกินเองเลยค่ะ แล้วก็ไปดูหมูสามชั้นในตู้เย็นมีด้วย ทีนี้เราก็จัดเอาหมูสามชั้นมาทำได้เลยค่ะ วันนี้เป็นเมนูแบบในตู้เย็นมีอะไรเราก็หยิบมาทำเลยดีกว่านะคะ ทีนี้เราไปดูขั้นตอนการทำกันค่ะ ก็ใส่น้ำมันพืชนะคะ กระเทียมค่ะ กระเทียมของเรานะคะ เป็นกระเทียม อ่า ไทยนะคะ แล้วก็สับๆๆๆ แล้วก็ใส่หมูสามชั้นของเราลงไปค่ะ คนหมูสามชั้นให้สุกนะคะ หมูสามชั้นของเรานะคะ จะมีความนิ่มมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยดอกหอมนะคะ กับแครอทที่เราหั่นรวมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ปรุงรสค่ะ ใส่น้ำปลาค่ะ แล้วก็ตามด้วยซอสน้ำมันหอยนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ รสดีหมูค่ะ เครื่องปรุงมีเท่านี้ค่ะ รับรองว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ เราก็ผัดให้แครอทสุกทุกอย่างสุกก็เป็นอันเสร็จค่ะ แล้วก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ วันนี้ทานคนเดียวค่ะ เราก็เลยจัดเต็มได้เลยนะคะ เป็นมื้อเช้าของเราค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ ผัดดอกหอมแครอทใส่หมูสามชั้น ขอตัวไปทานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ